สวัสดีครับผมติ๊กสุธีนะฮะ นี่เราอยู่เกมอะไรเนี่ย ไม่รู้มันชื่ออะไรเนี่ย ข้างบนเนี่ย อะไร88เนี่ยนี่ฮะ มันก็จะมีลายให้เลือก ผมเอาเลือกการบินไทย และคนท้องฟ้า ไม่ได้เข้าโฆษณานะครับ เอาแบบนี้ก่อน แบบอื่นข้างในมันก็จะมีแยกไป เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวรอให้มันหายไปก่อน โอ้ย เสียงดัง นี่ครับ มันจะมีบอกภารกิจต่างๆ นะ ช่างมันเถอะครับ ขับเครื่องบินนะ สมจริง มันมีหลายหน้านะเครื่องบินอะ อย่างแรกกดเปิด ผมจะเล่นสอนภาคธรรมดาก่อนแล้วกัน เปิดนี้ และไอ้พวกเนี้ย คือไฟ เปิดก็ได้ อย่างแรกถ้าเกิดเราจะเล่น อันนี้เลย เนี่ย สำหรับกัปตันจะเปลี่ยนมันขึ้น จะขึ้นขออนุญาตบินขึ้น ผมมั่วนะฮะ เนี่ยแล้วกดอันล่าง อันกลางอย่ากดนะฮะ กดแล้วเสียคะแนน เนี่ย เราเอาแค่นี้ นี่เดี๋ยวนะ ทำใช้สูตรเกียน มันจะมีถึง30ผมจะเอาถึง30แล้วผมก็นี่อย่างงี้ เนี่ยดูรอบๆ ระวังนะ ห้ามยุ่งกับเครื่องเลยนะ ไอ้พวกรถ หรือเนี่ยปีกเครื่องบินก็ห้ามชนตึก ทำ10 รอบนะไอ้เกมเนี่ย อ๋อก็เครื่องผมนี่นะ อย่างนั้นอันนี้ไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ย รถบัสยานะยา เออ เฉียดเฉียด แค่สอนขึ้นลาน ก็ขับมาเรื่อยๆเหมือนขับรถ แต่เวลาขึ้นจะยากหน่อย วิธีใช้สุดเกียร์ก็คือเวลาจะขึ้นที่พื้นเลย แต่มันจะขึ้นให้เอง ถ้าเกิดใครมือไม่นิ่งเช่นผม แค่เลี้ยวยังไม่ไหวเลย นี่ก็จะเป็นรูต่างๆ เนี่ยมีเสียงคุยกันด้วย เพิ่งเคยเปิดนะเนี่ยข้างอย่างเงี้ย เปิดเสียงอ่ะ เนี่ยต้องรอขึ้นบินก่อน นี่อย่างนี้ นี่ ผมถนัดอย่างนี้ มากก่อนในนี้จะดูไม่ค่อยออก เพราะว่าจะดูรอบๆเครื่องบินด้วย เนี่ยการบินไทย แล้วคุณฟ้า อยากมีเสียงก็กด ช่างมันครับ มันอาจจะไม่มี นี่ไปตรงจุดที่มันมาร์กไว้ เดี๋ยวภาคปกติแบบภารกิจถ้าเกิด ผมเล่าแล้ว ถ้าเกิดใครแบบโหลดมา แล้วแบบสอนวิธีเล่น ผมก็ดูจาก YouTube อ่ะ ก็คอมเมนต์มาได้ นะครับ ค่อยๆเลี้ยว ถ้าเกิดเนี่ยแล้วเลี้ยวเนี่ยมันอาจจะแบบ โอกาสที่มันจะล่มเยอะมาก ผมจะพยายามไม่ล่ม เนี่ยมาถึงตรงเนี้ย เบรกเป็นรองเท้าเลย แล้วผมก็อาจจะมีเสียงตอนผมวาง สับได้ไหม เดี๋ยวเพิ่ง ต้องรอให้มันกลางเป๊ะๆแล้วค่อยวาง ถ้าเกิดไม่อัดคลิปมันไม่แหลกนะครับ แล้วถ้าเกิดใครอยากได้แอปนี้แอปเสียตังค์ครับ ใครอยากได้บอกผมเดี๋ยวผมให้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วก็เปิดแม็กไปเลย เดี๋ยวมันจะขับให้เอง มันไม่ได้ขับมันเนี่ยมันจะเนี่ย แต่ระวังตอนเลี้ยวหน่อยนะเฮ้ย เกือบไปแล้ว เฮ้ยใจเย็นๆเฮ้ย ขึ้นสิขึ้นเร็วๆเลย ขึ้นไม่ได้เออขึ้นได้ล้อมันจะขึ้น เร็วสิ เนี่ยถ้าเกิดขึ้นได้ตรง ID เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะโอ้ what the fuck what โถพระเจ้า ผมก็จบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะขอรับ